สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ นอกจากไส้กรองที่ผลิตจากเยื่อกระดาษแล้ว ยังมีไส้กรองที่เรียกว่ากรองแต่ง เพราะบางคนบอกว่ากรองกระดาษนั้น แม้จะกรองสิ่งปนเปื้อนในอากาศได้ดี แต่ความละเอียดทำให้อากาศเข้าห้องเผาไหม้ได้น้อย กรองแต่งซึ่งผลิตจากผ้าเคลือบน้ำยาพิเศษ หรือผลิตจากสแตนเลสละเอียดน้อยกว่า อากาศเข้าได้มากกว่า เชื่อว่าทำให้รถแรงขึ้น แถมใช้งานได้ยาวนาน ล้างทำความสะอาดได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ก็เลยเปลี่ยนใส่แทนกรองกระดาษ มีข้อดีก็มีข้อเสียครับ เมื่อมีความละเอียดน้อย ความแรงอาจเพิ่มบ้าง แต่ก็ทำให้ฝุ่นผงสิ่งสกปรกปะปนเข้าสู่ระบบเผาไหม้มากตามไปด้วย เกิดคราบเขม่าในระบบเครื่องยนต์สึกหรอเร็วขึ้นไปอีก การเผาไหม้อาจจะไม่สมบูรณ์ ดังนั้นถ้าไม่ใช่นักแข่งรถที่ต้องการความแรง หรือขยันหมั่นดูแลรักษา แนะนำว่าเดิมๆนั่นแหละครับ ตอนหน้ามารู้จักกรองเปลือยกัน สวัสดีครับ